Brianna's Secret Club.
สวัสดีค่ะ แล้วพบกันกับ Brianna's Secret Club วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม
ทายรสป๊อกกี้นะคะ
ใช่ค่ะ
มีลาบ มีสไปซี่กุ้ง มีสไปบาร์บีคิว
Spicy Barbecue
ชีส
Banana
ช็อกโกบานาน่า คุกกี้แอนด์ครีม สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต
แล้วก็ชาเขียว
โอเคเรามาเล่นกันเลยนะคะ
กติกามีอยู่ว่า
ใครทายรสป๊อกกี้ได้มากที่สุดคนนั้นชนะค่ะ
เย้
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ รสแรก ได้แก่รสนี
Round one.
้
Ready, go!
อย่าเพิ่งเอาเข้าปากนะคะ โอเคเตรียมตัวนะ เอาเข้าปากเลย แล้วทายค่ะ
เค
ลาบ
ผิด
หนูขอบอกได้ไหมคะ
ค่ะ
Spicy shrimp
ถูกต้อง
ดิ้ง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 
สองนะคะ
Round two.
รสนี้
Ready, go!
ไม่กินนะคะถือไว้ก่อน แล้วถ้ารู้ว่ามันคืออะไรก็ค่อยกดปุ่มนะคะอย่าพึ่งนะคะโอเคเข้าปากเลย
ช็อกโกแลต
ถูกต้อง <laughs> บรีไวมากเสร็จไปแล้ว2ข้อนะคะบรีได้ไป2คะแนน ไปคือรสนี้ค่ะ
Round three. Ready, go!
เตรียมตัวนะคะ อย่าเพิ่งเอาเข้าปากห้ามดม
ไม่ดม
1 2เข้าปากเลยค่ะ
สตรอเบอรี่
ผิด
ช็อกโกบานาน่า
ถูกต้อง
เอาจริงเหรอ
เย้
เย้พี่เคสได้ค่ะนี้พี่ เคสตาม
I don't want to cut the
มาติดๆนะคะ บรีแอนน่า2คะแนนรสต่อไปคือรสนี้นะคะ อย่าเพิ่งใส่ปากนะ เตรียมเฉยๆห้ามเอาเข้าใกล้ เข้าปากเลย พี่เคส
ลาบ
ถูกต้อง นี่นะคะทั้งคู่เสมอกันค่ะ รสต่อไป รสนี้ค่ะ จับไว้ก่อนนะ เตรียมเข้าปากนะ เข้าปาก
Three.
ชาเขียว
ถูกต้อ ง ตอนนี้นะคะ เบน่าได้3คะแนน พี่เคสได้2คะแนนรสต่อไปเลยค่ะ รสนี้ เต็มตัวนะ 1 2เข้าปาก เคส
สไปซี่บาร์บีคิว
ผิด
ไม่ใช่ ฟรี
บี
เขาเรียกว่า spicy อะไรนะ spicy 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 เขาเรียกว่าอะไร
ไม่มีแล้ว พี่เคส
ชีส
ถูกต้อง
มันไม่ spicy อ่ะ
ก็ใช่ไง โอเคค่ะ ตอนนี้เสมอกันแล้วนะคะ พี่เคสได้3แต้ม เบียน่าได้3แต้ม รสต่อไปเลยค่ะ รสนี้ โอเค จับไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาเข้าปากห้ามดม 1 2 3
เอ
สตรอเบอรี่
ถูกต้อง
สี่
ตอนนี้เหลือ2รสนะคะ คุกกี้แอนด์ครีม แล้วก็ สไปซี่บาร์บีคิว คะแนนอยู่ที่เบรียนา3แต้ม พี่เคส4แต้มค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ จับไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทาย โอเค
อ๋อ
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งเอาเข้าปาก 1 2 3 พี่เคส
คุกกี้แอนด์ครีม
ถูกต้องเบรียนา
บาร์บีคิว
ถูกต้อง ติ๊ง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 
KO. Winner is.
พี่เคสชนะนะคะ มีต่อมรับรสทางลิ้นดีที่สุดค่ะ
หรือว่ากัน
เย้ มีเท่านี้นะคะ 9 รสชาติค่ะ เด็กๆชอบรสไหนกันคะ อ๋อ
รสลาบค่ะ
ชอบรสลาบอันนี้
คุกกี้แอนด์ครีมค่ะ
อันนี้ฝรั่งฝรั่งอันนี้ก็ไทยไทย
อันไหนเป็นรสที่เพื่อนๆชอบนะคะ
คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ
คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí vaya. Todo el mundo.
ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย